สวัสดีครับผมสวัสดียามเช้านะครับผมอัปเดตนะครับท้องฟ้าครึ้มๆครับบรรยากาศฝนตกนะครับตอนเช้านะครับ ที่บ้านท่าเรืออำเภอนาว่าจังหวัดนครพนมนะครับ บรรยากาศนะครับ ครับ แล้วเช้าครับมาดูพิณเสร็จใหม่ๆนะครับผมแนะนำพิณโป่งนะครับโป่งไฟฟ้านะครับ โป่งไฟฟ้าหนึ่ง contact นะครับนี่ครับสวยๆนะครับ ตัวนี้ไม้ลักนะครับโป่งไฟฟ้า เล่นได้2ระบบนะครับ นี่ไม้ลักจะย้อมสี ออกดำน้ำตาลหน่อยนะครับสวยมากนะครับนี่ครับ แนะนำสินค้านะครับ แล้วมาดูไม้ขนุนนะครับผมนะครับตัวนี้จะเป็นทรงหยดน้ำกลมนะครับนี่ ไม้ขนุน ครับ ครับหยดน้ำกลม ครับ ไฟฟ้า ครับ หยดน้ำกลม แล้วมาดูอีกครับตัวนี้ เป็นไม้ประดู่นะครับตัวนี้จะเป็นหนึ่งคอนแทคนะครับสวยมากนะครับ ทรงใบโพนะครับ ครับ ทรงใบโพนะครับ นะครับ ครับ จะนำผิดเสร็จใหม่ๆนะครับ สวยๆนะครับ ครับ ผมมาดูชุดจัดโปรชุดครบครับผมที่สินค้า จะได้ครบชุดนะครับจัดให้นะครับผม 2,900 นะครับนี่ โป่งไฟฟ้านะครับนี่ จะมีนะครับสายแจ็คให้นะครับผม สายพิณนะครับสำรองให้1ชุดนะครับนี่ครับ แล้วก็สายสะพายครับผม แล้วก็เป๋าใส่พิณนะครับเป๋าใส่พิณนะครับ แล้วก็ตู้ลำโพงนะครับผมตู้ลำโพงชุดลำโพงแบบชาร์จนะครับเสียงกระหึ่มนะครับ จิ๋วแต่ดังนะครับผมจิ๋วแต่ดังนะครับผมและคู่มือนะครับปิ๊กให้นะครับแล้วก็ซาวจังหวะนะครับ ทั้งหมดนี้ครบชุดนะครับจัดชุดโปรโมชั่นให้หน่อยนะครับนี่ครับ เป็นโป่งไฟฟ้านะครับ 2,900 นะครับนี่ ชอบไม้ลักนะครับนี่ก็จัดนะครับนี่ 2,900 นะครับนี่สวยมากนะครับผม หรือต้องการ ไม้ขนุนนะครับนี่ก็จัดให้ชุด 2,900 นะครับผมครบชุดเหมือนกันนะครับ นี่นะครับไม้ขนุนนะครับตัวนี้ ทรง ไม้ขนุน ทรง น้ำกลมนะครับนี่ นะครับ ชุด29นะครับพิเศษใหม่นะครับสินค้าเขาส่งนะครับให้ไวนะครับ นี่นะครับ29นะครับ ครับผมอย่าได้ไม้ประดู่ครับผมนี่ครับ นี่นะครับ สินค้าครบชุด อัปเดตพิเศษใหม่นะครับชุด 2,900 นะครับมีอะไรบ้างนะครับที่รีวิวไปนะครับนี่ครบชุดเลยนะครับ ระบบไฟฟ้าเล่นได้2ระบบนะครับพร้อมอุปกรณ์ครบชุดชุดลำโพงนะครับแบบชาร์จ นะครับ จะใจก็สอบถามมาครับอัปเดตพิเศษใหม่ให้ดูนะครับ สอบถามเข้าไป ID Line เลยครับผมว่าพิณตัวไหนมีพร้อมส่งหรือว่าจะได้แบบไหนนะครับสอบถามพร้อมส่งนะครับ พิณบ้านท่าเรืออัปเดตพิเศษใหม่เช้านี้นะครับ ขอบคุณครับผม